สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการถามเกี่ยวกับเรื่องสภาพอากาศ ประโยคที่มักจะใช้ถามเกี่ยวกับสภาพอากาศได้แก่ What's the weather like? What's the weather like? หรือ How's the weather? How's the weather? ซึ่งก็จะแปลเป็นไทยได้ว่า สภาพอากาศเป็นอย่างไรบ้าง What's the weather like in the summer? What's the weather like in the summer? แปลว่า ในฤดูร้อนอากาศเป็นอย่างไรบ้าง It's hot and sunny. It's hot and sunny. มันร้อนและมีแสงแดดจัด How's the weather in the winter? How's the weather in the winter? อากาศในฤดูหนาวเป็นอย่างไรบ้าง It's both windy and snowy. It's both windy and snowy. แปลว่ามันมีทั้งลมพัดแรงและหิมะตก You can use two questions to ask about weather. คุณสามารถใช้สองคำถามนี้ถามเกี่ยวกับสภาพอากาศ What's the weather like in dot dot dot? What's the weather like in dot dot dot? อากาศเป็นอย่างไรบ้างในจุดจุดจุด How's the weather in dot dot dot? How's the weather in dot dot dot? เราสามารถเติมฤดู เดือน และสถานที่หลังคำว่า in ได้เลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ What's the weather like in the autumn? What's the weather like in the autumn? แปลว่า อากาศในฤดูใบไม้ร่วงเป็นอย่างไรบ้าง สังเกตว่าคำถามนี้เราเติมฤดูกาลคือ the autumn ซึ่งแปลว่า ฤดูใบไม้ร่วง หลังคำว่า in. It's windy and cloudy. It's windy and cloudy. มันมีลมแรงและมีเมฆมาก How's the weather in January? How's the weather in January? อากาศในเดือนมกราคมเป็นอย่างไรบ้าง ในประโยคคำถามนี้จะเติมเดือนหรือ month หลัง in ซึ่งก็คือ January ที่แปลว่าเดือนมกราคม It's cold and nice. It's cold and nice. แปลว่ามันหนาวและอากาศดี เรามาดูตัวอย่างการเติมสถานที่หลังคำว่า in กันบ้างนะคะ What's the weather like in Thailand now? What's the weather like in Thailand now? สถานที่ที่เราเติมลงไปหลังคำว่า in ก็คือคำว่า Thailand แปลว่า ตอนนี้อากาศที่ประเทศไทยเป็นอย่างไรบ้าง It's windy and cold. It's windy and cold. มันมีลมแรงและหนาว เราลองมาดูตัวอย่างการเติมสถานที่และฤดูกาลหลังคำว่า in กันบ้างนะคะ How's the weather in Korea in the winter? How's the weather in Korea in the winter? แปลว่าสภาพอากาศในประเทศเกาหลีในฤดูหนาวเป็นอย่างไรบ้าง It's cold and snowy. It's cold and snowy. แปลว่ามันหนาวและมีหิมะตก ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษอยู่บ้านก็เรียนได้ง่ายนิดเดียวค่ะ